สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับ KruNok Kachaporn ฉันทประเสริฐวุฒิหรือครูนก อีกแล้วนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เรื่องการบอกจำนวน 1 ถึง 10 โดยไม่ต้องนับ เรามารู้ก่อนนะคะว่าถ้าเราเรียนจบแล้ว เราจะสามารถทำอะไรได้ นักเรียนจะสามารถบอกจำนวน 1 ถึง 10 และ 0 ได้อย่างรวดเร็วโดยไม่ต้องนับ ก่อนอื่นก่อนที่จะไปศึกษาเรื่องนี้ เราไปทบทวนจำนวนนับพร้อมๆกันเลยนะคะ
พิงฟอง กดติดตามช่องของเรา
มีปลา10ตัวในทะเล 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ10
นับหนึ่งนับสองนับสามนับสี่นับห้า
นับหก นับเจ็ด นับแปดนับเก้านับ10
แย่แล้ว
ฉลามพลุโผล่ฉลามพลุโผล่โอ้โหนี่ลูกฉลาม
ถ้าต้องรีบหนี
ต้องรีบหนีเจอดีถูกไล่ตาม
หนีเจอดีถูกไล่ตา ม นับ10นับ9นับ8นับ7นับ6
นับห้านับสี่นับสามนับสองนับหนึ่ง
ปลาห้าตัว ปลาห้าตัว ต่างก็กลัวถูกกินละมัง ลูกฉลาม ลูกฉลาม เดียวดายอยู่ทะเลตามลำพัง ฉันจะอยากเป็นเพื่อนกับเธอ โห
เป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกไหมคะ กับเพลงจำนวน 1 ถึง 10 ต่อไปเรามาดูตัวอย่างการบอกจำนวนโดยไม่ต้องนับกันเลยนะคะ นักเรียนลองสังเกตรูปแบบการวางจำนวนดูนะคะว่ามันมีลักษณะการวางที่แตกต่างกัน จำนวน 1 2 3 4 5 และ 6 เราเคยเห็นแล้วในลูกเต๋าที่เคยเรียนในชั่วโมงที่แล้ว ส่วนจำนวน 7 8 9 และ 10 มีการวางได้หลายรูปแบบ เราลองไปศึกษาการวางตำแหน่งของแต่ละจำนวนดูนะคะ ในข้อแรก จำนวนที่วาง เราเห็นว่ามีสิงโตทั้งหมดกี่ตัวคะ 7 ตัว ถูกต้องนะคะเด็กๆ ต่อไป มีปูทั้งหมดกี่ตัวคะ 8 ตัว เพราะว่ามีลักษณะการวางเป็นคู่ๆนะคะ ต่อไปมีสุนัขทั้งหมดกี่ตัวคะ ถูกต้องค่ะ มีสุนัขทั้งหมด 9 ตัว เพราะว่ามีลักษณะการวางเป็นแถวละ3 3แถวนะคะ ต่อไปมีนกแก้วทั้งหมดกี่ตัวคะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ มีนกแก้วทั้งหมด 10 ตัว ลักษณะการวางก็จะเป็นคู่ๆเช่นเดียวกัน ต่อไปเรามาดูรูปแบบการวางวงกลมกันดูนะคะ ว่าแสดงจำนวนเท่าไหร่กันบ้าง ดูข้อแรกเลย จำนวนที่นักเรียนเห็นคือ 6 ถูกต้องค่ะ จำนวนต่อไปเป็น 7 ถูกต้องนะคะ จำนวนต่อไปเป็น 8 เราจะเห็นได้ว่า 6 มาจากหน้าลูกเต๋า แล้วก็เพิ่มมา 1 แล้วก็เพิ่มมาอีก 1 นะคะ ทั้งหมดนี้เราต้องอาศัยการจดจำรูปแบบการวาง และก็ต้องเป็นคนช่างสังเกตด้วยนะคะ ลองไปศึกษากันต่อเลย รูปที่เห็นมีจำนวนเท่าไหร่คะ 9 และรูปสุดท้ายมีจำนวน 10 ถูกต้องนะคะ สรุปได้ว่าการบอกจำนวนโดยไม่ต้องนับ เป็นการฝึกการสังเกตและจดจำลักษณะการวางสิ่งของต่างๆ ทำให้สามารถบอกจำนวนได้โดยไม่ต้องนับ เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้ว ให้นักเรียนทบทวนบทเรียนเรื่องการบอกจำนวนโดยไม่ต้องนับ โดยการทำแบบฝึกหัดที่คุณครูแจกให้ไปนะคะ และนักเรียนอย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวเองให้แข็งแรงอยู่เสมอนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย